真夜中の鏡に自分を映したら真実が見えると言うけど俺に
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับเชียนเลิฟทอยกันเช่นเคยนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วเราได้รีวิวทอยาดิ้งไปนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ช่วงรีเมคกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สองนะครับ ที่เป็นคลิปรีเมคของเล่นที่เรารีวิวให้เอามารีวิวกันอีกครั้งนะครับ อ่า วันนี้ อ่า ไอ้พวกนี้ อันนี้ ไอ้พวกนี้นี่คือเป็นเอ่อพรีเซนเตอร์นะ อ่า เป็นพรีเซนเตอร์ของรายการนั่นเอง วันนี้นะครับรีเมคที่เราจะมารีเมคกันก็คือขอขยับกล้องนิดนึงนะครับ ก็จะเป็น เจ้าตัว Morpher Onkaku นั่นเองนะครับ เป็น อุปกรณ์แปลงร่างของ Kamen Rider Hibiki นั่นเองนะครับ เอ่อเราจะมาพูดถึงเนื้อหาของ Kamen Rider Hibiki กันคร่าวๆนะครับ Kamen Rider Hibiki เป็น Mask Rider หรือ Kamen Rider ที่ใช้พลังจากอสูรนะครับ ออกอากาศทั้งหมด สี่สิบแปด ตอนนะครับ ตอนธรรมดา แล้วก็ The Movie อีกหนึ่งตอน The Movie นั่นก็จะชื่อว่า เอ่อ Kamen Rider Hibiki กับ อะไรนะ มันชื่อว่าอะไรนะ เดี๋ยวนึกสักแป๊บนะฮะ อ๋อ Mask Rider Hibiki กับสงครามเจ็ดอสูร Rider นะครับ อ่า จะเป็น The Movie ก็คือตอนนั้นนะครับ สำหรับเนื้อหานะครับ ย่อๆมาผู้แปลงร่างนะครับ ก็คือฮิดากะ ฮิโทชินะครับ ฮิดากะฮิโทชิ อ่า นะครับ เป็น เอ่อ ชายหนุ่ม จิตใจอ่อนโยน ฉลาด แข็งแรงนะครับ แต่ก็ บ้างานนิดนิดนึงนะครับ บ้างาน ก็เนื้อหาคร่าวๆมานะครับ แล้วก็ Rider เนี่ยฮิบิกิจะเป็นตัวหลักของเรื่องหรือพระเอกเลย อีกสองตัวที่เป็นตัวเอ่อหลักๆก็จะเป็นคาเมน Rider อิบุกินะครับ แล้วก็คาเมน Rider โทโรโรกิ แล้วก็ Rider ยังมีอีกมากมายก่ายกองนะครับจำไม่หวั่นไม่ไหวนะ <laughs> ชื่อก็คล้ายๆกันครับ ก็จะมาเริ่มดูที่ตัวกล่องเลยนะครับเนื้อหาก็ย่อๆมา นี่คือด้านหน้าด้านหน้ากล่องนะครับ ส่วนด้านข้างอ่าด้านข้างจะเป็นแบบนี้ ด้านหลังนะครับจะเป็น ด้านหลังจะเป็นวิธีการเล่น ต่างๆนะครับอ่า ให้เล่นร่วมกับ Disk Animal ก็ได้ นะครับ ด้านบนกล่องเอ่อจะเห็นได้ว่าด้านบนกล่องเนี่ยของซีรีส์ของเล่นซีรีส์ฮิบิกิเนี่ย มันจะมีสัญลักษณ์ของตัว ตัวนั้นๆนะครับ แล้วก็ เอ่อประโยคเขียนว่า Mask Rider ถ้าเป็นของสมมติโทโรโรกิก็จะเขียนโทโรโรกิ และตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์เป็นเหมือนหน้ากากสัญลักษณ์ของเจ้าตัวนั้นๆเลยนะครับ ทุกทุกกล่องอ่ะผมเห็นสังเกตดูทุกกล่องจะเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าของเล่นซีรีส์ของฮิบิกิผมมีเยอะอยู่ แต่ยังไม่ได้ Review เดี๋ยวเราก็จะได้เจอกันนะครับ เปิดกล่องครับ อ่ากล่อง เอ่อตอนนี้เดี๋ยวพอพอ Review อันนี้จบเนี่ยเราก็จะทยอยมา Review ให้ดูนะครับ เพราะว่าของเล่นในซีรีส์นี้ผมผมชอบอ่ะก็เลยเก็บเยอะหน่อย แล้วก็พอดีหาง่ายครับสำหรับผมมันหาง่าย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ Mask Rider Hibiki Morpher Onkaku นะครับ แต่เราเล่นกันเป็นอยู่แล้วก็วางไว้ละกัน อ่านะครับ ไอ้นี่ก็คือตัวล็อกระหว่างซ่อมฮิบิกิล็อกกับตัวล็อกเข็มขัดนะครับ ล็อกกับตัวล็อกเข็มขัด อันนี้ก็จะมี สัญลักษณ์เนี่ยบอกว่าอ่าผลิตครั้งไหน บันได สองพันสี่ Made in China นะครับ เอ่อว่ามันผลิตปีไหนของบันไดของแท้จะมีพวกทุกทุกอันนะครับ ทุกซีรีส์เลยทุกกล่องเลย ถ้าเป็นของแท้ของบันไดเนี่ย อ่ามันจะมีสลักไว้อย่างนี้นะครับ ใช้คล้อง คล้องวิธีจะคล้องครับอ่านี้พับลงมา ใส่ใส่เข้าไปในตรงนี้นะครับ ปึ๊บอ่าแล้วก็เออ ไม่ได้นะครับไอ้ตรงนี้ก็ไว้เล็บกับเข็มขัดอีกทีครับ ล็อกเข็มขัดก็ประมาณนี้ สำหรับอันนี้จะเป็น disc table หรือที่ใส่ disc animal นะครับ ใส่ disc animal ลงไป แล้วก็ มาใส่ไว้บนตรงนี้ อ่าแล้วก็หมุนได้นะครับ ประมาณนี้ ไม่มีอะไรมาก สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ใช้ถ่าน สาม เอ สองก้อน เดี๋ยวขออนุญาตไปใส่ถ่านก่อนแล้วจะมาเจอกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ ครับเราก็ จะเห็นสภาพอากาศระหว่างตอนก่อนใส่ถ่านกับหลังใส่ถ่านนะครับ มันจะมีความเปลี่ยนแปลง <laughs> ตรงที่ว่าไอตอนใส่ถ่านใช่ไหมครับ คือเจ้าตัวฮิบิกิเนี่ยมันต้องใช้ไขควงในการไขน็อตใส่ถ่านนะครับ ในตรงนี้ แล้วคราวนี้ปุ๊บ ผมก็หาไขควงไม่เจอเสียเวลานะครับ เลยต้องรีบไปหา หรือของไขควงคือบอกตรงๆว่าไม่คือเตรียมไว้ครับ แล้วมันไปไหนก็ไม่รู้เลยไปเข้าไปหาอีกอันหนึ่งไว้ คราวนี้ปุ๊บฝนครึ้มมาครับ ก็เลยกลายเป็น เอ่อ Review ฝนก็จะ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 ตกแล้ว ดูนะฮะมันก็มันก็มืดแล้วนะครับเขาฝนมาแล้ว ก็ไม่เป็นไร ถ้ายังไม่ตกมันก็ไม่มีเสียงรบกวนในการ Review นะครับ ก็ไม่เป็นไร อ่านี่ใส่ถ่านแล้วนะครับ ตัวลำโพงจะอยู่ตรงด้านนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นลำโพง ส่วนตรงนี้ สีส้มๆที่ท่านเห็น อันนี้จะเป็นสวิตช์นะครับ เป็นสวิตช์อ่า ด้านนี้จะมีไฟสองดวงตรงบริเวณดวงตานะครับ ของ Morpher Onkaku นั่นเอง ตรงนี้จะเป็นซ่อม สำหรับเคาะนะครับ สามารถพับได้ ตรงนี้มีปุ่มสำหรับกดนะครับ กดไปก็จะทำให้เจ้าตัวนี้ อ่า เลื่อนอย่างที่เห็นกันนะครับ ครับ แล้วก็จะมาเริ่มเปิดสวิตช์กันเลยนะครับ ฟังเสียงกันสักหน่อยหนึ่งนะ เสียงมันก็จะเบาหน่อยนะเจ้ารุ่นนี้เนี่ย อ่า นะครับ อันนี้ถ้ามันใกล้มันอาจจะดัง แต่ภาพรวมแล้วมันถือว่าใกล้ ลองไฟกันสักนิด ไฟเนี่ยถือว่าเล็กแต่จิ๋วแต่แจ๋วเลยนะครับ มันสว่าง เราจะมาเริ่มแปลงร่างเลยก็คือ พับลงมาก่อน ครับ แล้วก็ ครับ พอเคาะไปแล้วจะเป็นการเหมือน standby การรอการเฮนชินนะครับ แล้วกด ตรงนี้นะครับ อ่า จะเห็นว่าการ standby ของมันเนี่ยก็เหมือนกับ เอ่อ ขณะที่มัน standby เนี่ยเสียงมันจะดังมากนะครับ เออ ถือว่าดังกว่าตอนเวลาเปิดสวิตช์อะไรพวกนี้เยอะเลยครับ อ่า เราจะมาลองกันอีกทีนะครับ ลองฟังเสียงแล้วกัน ขอ ขออภัยนะครับ ไฟ สว่างมากนะครับ กดตรงนี้นะครับ เหมือนเดิม ใช้คำว่า ฮิบิกิ อ่ะ อีก อีกสักทีแล้วกันนะ อันนี้จะแบบไม่อธิบายนะครับ แต่เห็นชินเลยแล้วกัน ฮิบิกิ เออ อีนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าดูฮิบิกิไปคร่าวๆ แล้วก็จะลืมไปแล้ว ว่าไม่แน่ใจว่า เออฮิดากะ เออ เออ นั่นแหละ พระเอกอะ ไม่แน่ใจว่าเขาพูดว่าฮิบิกิหรือพูดว่า หรือพูดว่าเฮนชิน แต่น่าจะเป็นฮิบิกินะ <laughs> ก็หรือไม่พูดอะไรเลยก็ไม่น่าใช่ ก็เออ ก็ปล่อยมันเถอะ นะครับ อ่า สำหรับตัวนี้ก็เฮนชินไปแล้วครับ ต่อไป ถ้าเรากดตรงนี้ไปเนี่ย กดไปอีกสามไปอีกทีนะครับ ตอนระหว่างที่แปลงร่างไปแล้วเนี่ย มันจะมีไฟ มันจะมีแสงอยู่นะครับ เป็นช่วงๆ และให้เราถ้าเรากดตรงนี้ไปเนี่ย จะเป็นเสียงอย่างนี้นะครับ เหมือนกับรออะไรอยู่สักอย่างนะครับ อ่า แต่มันก็พอปล่อยไปเรื่อยๆ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มันจะเป็นเสียงแล้วก็มีไฟ ลองฟังเสียงดูนะครับ อุ้ย เผลอกดโดน ไม่เป็นไรครับ ปล่อยมัน พอดีเผลอไปกดโดนตัวซ่อม คือว่ามันมันไวต่อการสัมผัสมาก ต่อไปนะครับ จะลองฟังเสียงดู มันจะเป็นเสียงเหมือนเวลาเราเปิดนะครับ เสียงเราเปิดเป็นยังไงมันก็จะเป็นอย่างนั้น แต่มันจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะแปลงร่างได้เสมอ ต่อไปนะครับ ถ้าหมวดนี้ เอ่อ ดู Disable ใส่ไปลูกเล่นอีกเสียงหนึ่ง จะบอกว่าถ้าเรา โอ้โห นี่ก็โดน คือมันแบบ มันไม่ต้องไปโดนซ่อมหรอกครับ คือว่าแค่เราเนี่ย เนี่ย เรา เนี่ยเรากระแทกไปตรงนี้สั่นหน่อยเนี่ย มันก็ มันก็ มันก็จะเป็นการรอเฮนชินแล้วนะครับ สำหรับ Disable ก็ใส่ไป ปึ๊บ อ่า นะครับ ไหนๆก็กดมาแล้วเนาะ ก็ต้องแปลงร่างไป ต่อไปเล่นโหมด Disanimal นะครับ พอเอานี้ใส่ พอเอานี้ใส่ไปแล้วเนี่ย ให้พับเจ้าด้านนี้ลงมา แล้วก็ แล้วก็หมุนนะครับ ถ้าระหว่างที่มันหมุนอยู่เนี่ย ระหว่างที่มันหมุนมันจะมีไฟนะครับ แล้วก็มีเสียง แต่พอมันหยุดมันจะเป็นเสียงเหมือนเสียงนกนะครับ แล้วก็หยุดกับเวลาเราเริ่ม ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงใกล้ๆกันแล้วกันนะ อ่าครับ เดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงกันใกล้ๆนะครับ ในโหมดของการเล่น Disanimal นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่า จะมาลองฟังกันใกล้ๆนะครับ อ่า จะมาลองฟังนะครับ นะครับ อ่า พอหยุดกับตอนเริ่มเนี่ย ตอนที่มันหมุนตอนแรกเนี่ย อ่า มันจะเป็นเสียงดังนะครับ เป็นเสียงเหี่ยว เออ นะครับ สำหรับ ลูกเล่นของ เออ มันกดไปโดน สำหรับลูกเล่น ของ สำหรับลูกเล่นของเจ้าตัว DX Morpher Onkaku หรืออุปกรณ์แปลงร่างของ Kamen Rider Hibiki นะครับ ก็จะมีอยู่แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ อยากซื้อมาเล่นซื้อมาสะสมนะครับ คิดว่าน่าจะยังยังพอหาได้นะ ตามเพจขายของใน Facebook ก็รู้สึกว่ายังมีอยู่ ในบอร์ดมด X Toy ก็น่าจะมี มันแล้วแต่ครับว่าใครจะมาปล่อยไม่ปล่อย หรือถ้าเราอยากได้มือหนึ่งเลยเนี่ย ใครอยู่อยุธยาใกล้ๆนะครับ แนะนำเลย ท่านผู้ชมที่ไหนที่อยู่อยุธยาใกล้ๆเนี่ย พรีเมียมเอาท์เล็ต น่าจะรู้จักกันดี พรีเมียมเอาท์เล็ตมออยุธยานะครับ ถือว่าเออรู้สึกว่าจะมีของเก่าๆเนี่ย ค่อนข้างเยอะอยู่แหละ เนี่ยของเก่าประมาณนี้นะครับ ประมาณอายุประมาณนี้ประมาณ ประมาณเบสฮิบิกิ คาบุโตะคาบุโตะยังมีอยู่นิดนึงนะครับ อ่า ประมาณนี้ แล้วถ้าเป็นพวกเซนไตจะมีหุ่นอ่ะเก่าๆอ่ะ ดี เอ็กซ์ หุ่นนะครับ ตั้งแต่มาจีเรนเจอร์ยังพอมีแล้วก็เลื่อยมาเลยนะครับ แต่ก็ไม่มาก ก็ถือว่าเยอะนะ ผมว่า แล้วก็ soft อ่ะ soft Rider จะเยอะมากๆเลย แต่มันจะไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไร แต่ก็มีเยอะนะครับ มือหนึ่งทุกอย่างเลย แต่เนี่ย อ่ะ อาจจะแบบเก็บมานานครับ กล่องเก่านิดหน่อย แต่ก็คือไม่ถึงกับเยินมาก ยังพอได้นะครับ อ่า มันก็ยังพอหาได้แหละ แล้วก็ราคาไม่แพงเนี่ย อย่างอันเนี้ย สี่ร้อยยี่สิบหก บาท ถือว่าคุ้มนะครับ สำหรับผมแล้วมันก็คุ้มนะ โอ้โห มือหนึ่งอะ มือหนึ่งแล้วแบบ เราลองของก่อนได้เลยอะ ก่อนเวลาเราซื้อปุ๊บเราขอลองเขาได้ เขาก็จะให้เราลองของเลย ใส่ถ่านอะไรลองเล่นได้เลย ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดอะไรก็เปลี่ยน เปลี่ยนตอนนั้นเลย มันก็ดีนะครับ ก็แนะนำเลยร้านนี้ใครที่อยู่ใกล้ซื้อได้เลย ครับ สำหรับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมผมมา อ่า การ Review ครั้งต่อไปเราจะมีของเล่นเกี่ยวกับอะไรมา Review นั้นต้องติดตามชมกันนะครับ อยากจะใบ้สักนิดว่าเป็นของเล่นในซีรีส์ Kamen Rider Hibiki อีกเช่นเคยนะครับ อันนี้ใบ้ให้เลยนะ แต่จะเป็นตัวหลักหรือจะเป็นตัวพระรอง อ่า อันนี้ก็ต้องติดตามอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมเฉียนเลิฟทอยลาทุกท่านกันไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ